สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับ สำหรับเมื่อคืนสามรัฐรัสเซีย รัสเซีย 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 ไม่มานะครับ รัสเซียไม่มา อังกฤษเจาะมา เก้าเด้งบนล่าง เยอรมันเมื่อคืนนี้เก้ามา แปดมาเจาะไม่มา ก็ยังน่ารักน่ารุ้นครับ รุ้นกันต่อเป็นวัน เป็นวันที่สามแล้วกันนะครับ <coughs> รัสเซียเปิดที่ลบครับ แปดแปดสามสี่เก้า ครับ แปดแปดสามสี่เก้า ยังไงฟังผมเสร็จทั้งคลิปถ้าถูกใจเลขที่ผมวางตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ รัสเซียค่ำคืนนี้เด่นสุดที่จับได้คือ ผมว่าตัวเปิดน่าจะยังอยู่ครับ ตัวเปิดคืออะไรก็คือ สาม กับ เก้า เก้า กับ สาม ครับ ขาลูกขาวิ่งจัด สาม ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง สาม ครับ เนาะ สามคู่ สอง สามคู่ที่ผมชอบนะครับ สอง สาม ศูนย์เก้าสองสาม ครับ ศูนย์เก้าสองสาม สองสามศูนย์เก้า จับที่ลบนะครับ จับที่ลบ ถ้าขึ้นบวกก็เบาๆแล้วกันครับ แปดเก้าสี่สาม ครับ แปดเก้าสี่สาม แล้วก็ หนึ่งเก้าหกเก้า โอเคครับ ใครอยากได้คู่ หกเก้าหนึ่งเก้า ลองไปจับตามตารางดูเอาก็ได้นะครับ หรือไม่อยากจับก็เอาแค่นี้ครับ ร้อยมัดหกครับ ร้อยมัดหก พอที่ผมเล็งไว้ก็จะมี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม กับ หกเก้าหกสาม แต่ผมดึงมาอย่างละตัวนะครับ สามตัวก็จะเป็น หกศูนย์เก้า หกแปดเก้า หกหนึ่งเก้า หกหกเก้า หกเก้าเก้า หกสองสาม แล้วก็ หกสี่สาม ครับ สำหรับรัสเซียค่ำคืนนี้ได้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ